สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ เฮ้ย เอียละนั่งอยู่เทิงน่ะ โว้ย มาลอยถ่ายแต่ตอนใด นั่งพับเพียบพร้อมใด นั่งเรียบร้อยแฮง นั่งพับเพียบถ่ายแบบสงบเสงี่ยมแฮง FC แฟนคลับสาวน้อย FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เริ่มมุงหลังคาแล้วครับพี่น้อง ใส่บังลมรอบทิศทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มุงนะครับ คือที่สั่งตัดมานี่ความยาวมันได้ตามที่สั่งมานะครับ ก็คือแผ่นต่อแผ่นเลยนะครับ ไม่ได้ต่อนะครับ เพิ่นสิมุงแล้วก็สิไปเลิกงานไปกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ หลังจากมุงหลังคาแล้วบัดนี้งานอย่างอื่นก็สามารถที่จะเริ่มได้เลยนะครับ งานฉาบ งานไอ้ก่อ งานกระเบื้องต่างๆ นะครับ สามารถที่จะเริ่มงานได้เลยนะครับนี่ ให้แต่ว่ามีของครับพี่น้อง ให้แต่ว่ามีของ ถ้ามีของนี่ คนงานเข้าคืองานพวกนี้บ่ต้องกระพริบตาว่าซั่นเถาะ มันสิเร็วแฮงนะ แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ต้องฟ้าวแข่งกับเวลานะครับ เฮ็ดแข่งกับเวลา เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีลมมีฝนมาเนี่ยก็หลังคาที่ยังบ่ทันได้ยึดนะครับ ก็สิอันตรายนะครับ ลมอาจสิพัดปลิวไปได้นะครับนี่ ต้องแข่งกับเวลา ต้องฟ้าวนะครับ คนยึดอยู่ทางด้านหลังคาข้างบนนั่นก็จะใส่สว่านนะครับ เบิ่งจากสายไฟแล้ว ตอนนี้อยู่บนหลังคามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามคนนะครับ บัดนี้พอแต่มุงหลังคาแล้ว บัดนี้สิขึ้นไปนั่งไปนอนเล่นข้างบนนี่สบายใจเด้ครับ ถ้าฝนมาตั้งแต่ทางพี้ เฮาก็ขยับมานั่งอยู่ส้นนี่ ถ้าฝนมาแต่ทางพี้ เฮาก็ขยับไปนั่งส้นพุ้น ฝนสาดจั่งใดก็บ่ถึงครับ อีแหลว อีแหลว อีแหลวมาจอบไก่น้อย มาจอบไก่ตีพ่อเอก ตอนนี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็ยังเปิดรับจองนะครับ หรือว่าเปิดพรีออเดอร์จองเสื้อฮู้ดแขนยาวนะครับ สีขาวกับสีดำตอนนี้ยังเปิดจองอยู่นะครับ เป็นการเปิดจองพรีออเดอร์นะครับ เสื้อฮู้ดสีขาวกับสีดำนะครับ สำหรับเสื้อแขนยาวมีหมวกนะครับ รัตนาพรแบรนด์ ผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้ทางเฟซบ่าวโทนนะครับ หรือว่าทางเพจรัตนาพรแบรนด์นะครับ พี่น้อง เปิดจองมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ ปิดจองแล้วเฮาก็สิสั่งทางร้านตัด สั่งทางร้านเย็บ ตามจำนวนที่จอง แล้วก็ตามยอดที่จองเข้ามา ตามไซส์ ตามสีที่จองเข้ามานะครับ พี่น้อง ถ้าจองไม่ทันก็คือต้องรอรุ่นต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าเสื้อเฮาจะเฮ็ดรุ่นต่อรุ่นนะครับ บ่กลับมาเฮ็ดซ้ำ เป็นรุ่นต่อรุ่นเลยนะครับ อย่าพลาดโอกาสที่จะเป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าเสื้อฮู้ดแขนยาวสีขาวกับสีดำเป็นเสื้อที่สวยงามนะครับ มีความสวยงาม นี่หลังคานี่คือเป็นหลังคาแบบมีฉนวนกันความร้อนนะครับ เหมือนกับหลังคาตัวนี้ครับ ส่วนมันจะกันได้อายุการใช้งานจักปี แค่อายุการใช้งานมันเกิน 5 ปีก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับความร้อนอยู่ตลอด อยู่กับความร้อนทุกวันนะครับ เจอความร้อนทุกมื้อ แล้วก็มาเจอความเย็นตอนค่ำคืน ยามมื้อเช้า เจอความร้อนของแดด แบบนี้สลับกันทุกมื้อทุกมื้อ โดยที่ผ่าน 5 ปีไปได้โดยที่บ่เสียหายมากมายเนี่ย ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามันหลุดมันลอกอิหยัง เฮาจั่งค่อยหาทางป้องกัน เฮาอาจจะไปหาซื้อโฟมมาฉีดมาพ่น หรือว่าหาไอ้แผ่นมาตีฝ้าติดฝ้า อันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใส่แบบนี้ไว้กันเป็นฉนวนความร้อนตามอายุการใช้งานของเพิ่น ก็ให้เพิ่น เฮาก็อยู่เบิ่งกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะอยู่ได้โดนแค่ใดนะครับ เพราะว่าเห็น FC บางท่านนะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าอยู่ 7 ปีก็หลุดลอกออกหมดแล้วนะครับ แต่ว่าบ่าวโทนคิดว่า 5 ปีนี่ก็สูงแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับ ได้เคิ่งหนึ่งแล้วครับ มุงไปได้ครึ่งหลังแล้วนะครับ ผ่านไปหนึ่งห้องครับ ห้องที่สองกำลังไปได้สองแผ่นเกือบครึ่งแล้วครับ ก็คือว่าใกล้สิได้ครึ่งหลังแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับการมุงหลังคาบ้านห้องสามห้อง ต้องบอกว่าบ้านสามห้องนะครับ เป็นการมุงหลังคาดาดฟ้านะครับ จุดชมวิว หรือว่าลานกิจกรรมนะครับ เป็นลานกิจกรรมนะครับพี่น้อง ขึ้นไปร้องเล่นเต้นรำด้านบนได้แบบสบายๆ นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากครับ หน้าหนาวนี่ขึ้นไปกางเต็นท์นอนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้าเลย ห่มผ้าห่มนุ่มนวมนะ อ่ะ มื้อนี้ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ บ้านแพงโกสุมพิสัยนะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ได้อยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับ ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ พี่น้อง มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งเอาไปจำหน่ายที่หน้างานด้วยนะครับ เสื้อแบบ 7 วัน 7 สีนะครับ ไซส์ XL มีครบทั้ง 7 สีนะครับ ส่วนไซส์ L มี 3 สีนะครับ สีเขียว สีโอรส และสีชมพูนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ไปซื้ออยู่ที่หน้างานได้นะครับ หรือว่าทักมาสอบถามทางเฟซบ่าวโทนนะครับ อยู่บ้านยังมีเหลืออยู่นะครับพี่น้อง หรือว่าผู้ใดสิเข้ามารับซื้ออยู่บ้านมาได้เลยนะครับ ตอนนี้มีเสื้อให้พร้อมส่งนะครับ เสื้อคอกลมนะครับ สีขาวกับสีดำครับ เสื้อยืดคอกลมสีขาวกับสีดำนะครับ รัตนาพรแบรนด์ ไซส์ L กับไซส์ XL นะครับ อยู่บ้านยังมีอยู่นะครับพี่น้อง ทักมาสอบถามเลยครับ ทางเฟซบ่าวโทนนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นสิมุงหลังคาแล้วกันจักโมงนะครับ แต่ว่าบ่าวโทนคิดว่าบ่เกินบ่าย 2 เสร็จแน่นอนครับ ถ้าเพิ่นพักเที่ยงกะบ่าย 3 โมง มื้อนี้ก็แล้วนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ